สวัสดีค่ะ การสื่อสารที่ดีไม่เพียงต้องระวังเพียงแค่คำพูดเท่านั้นนะคะ แต่ว่าควรจะให้ความสำคัญกับการแสดงออกทางสีหน้าด้วย วันนี้วีรินอินสปาย
ทุกคนกินข้าวกับมะม่วงนะจ๊ะ มะม่วงสุก มะม่วงน้ำดอกไม้
การแสดงสีหน้าอาจส่งผลต่อการรับรู้ของ
อร่อย กินข้าวเย็นด้วยกันไหมจ๊ะ
สีหน้าที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือทำให้สูญเสียโอกาสสำคัญในชีวิตได้ ไม่ว่าจะที่ทำงาน การเจรจาต่อรอง
อร่อยนะ
ความสัมพันธ์ส่วนตัว
เนี่ย
เอ๊ะ แล้วเราจะควบคุมสีหน้าให้ดูปัดได้ยังไงล่ะคะ
อืม
อ๋อ ก็ต้องทำตามเทคนิคนี้เลยค่ะ
กินข้าวกัน
ก่อนสื่อสารกับผู้อื่น ต้องมีสติในการ
อืม
สีหน้า ไม่แสดงอารมณ์ที่ไม่ดีให้คนอื่นเห็น
แซ่บ
ใช้เทคนิค Poker Face โดยฝึกไม่แสดงอารมณ์ในสถานการณ์ที่กดดัน เช่น ไม่ยิ้มไม่ขมวดคิ้ว
อือหือ
หรือทำหน้าไม่พอใจ
อือหือ
แสดงถึงความกังวลหรือความตื่นเต้นใดๆ
อืม
จะทำให้คู่สนทนาหรือ
กินด้วยไหม
ไม่สามารถคาดเดาการกระทำ
กินข้าวกับมะม่วง
การมีมัทุรสวาจาและสามารถควบคุมสีหน้าท่าทางของเรา
อร่อยดิ
เป็นเครื่องมือที่จะช่วยดึงดูดความสำเร็จและแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่
อร่อย
วีรินอินสปายสวัสดีค่ะ
กินง่ายมากเลยนะ รับเลี้ยงไหมจ๊ะ อืมไม่มีใครดูสักคนเลยอะมาก
ตอนนี้คนเขาไปทำงานบางคนยังกลับไม่ถึงบ้าน
หรอ ทุกคน กินข้าวกับมะม่วงกับเราไหม อร่อยนะ เราป้อนเอาไหม อือหือ อร่อยมาก หวานมากด้วย อร่อยจริงๆนะ เราไม่ได้โกหกนะ อร่อย เนี่ย มะม่วงหนึ่งลูก ข้าวสวย ไม่ใช่เออไม่ใช่ข้าวมูล ใส่มะน้ำกะทินะ ไม่ใช่ ชอบกินอย่างนี้ อร่อย อือหือหือ ใครเชิญมา มีคนมีคนชวนเราเชิญเราด้วยแหละ อ้าว แล้วเขาก็หายไปแล้ว เขาเชิญเราแล้วเขาก็หายไปเลย แน่จริงเชิญเรามาอีกสิ เราจะกินด้วย มามากินด้วยกัน มันแซ่บเด้ มันแซ่บหลาย ตอนนี้หกโมงแล้ว กินข้าวได้แล้วนะ มันเย็นแล้ว พิมพ์คุยได้นะ อุ้ยอาม่าไอ อือหือ ไม่อยากจะโม้ มันอร่อยจริงๆ อาม่าไอ มีคนดูตั้งหนึ่งคนเนี่ย ขอบคุณนะคะ แต่แต่เราก็อยากให้ทุกคนกินนะเนี่ย ถ้าถ้าใครออกมาจากจอได้เนี่ย อุ้ยมากินด้วยกันได้เลย อืม อร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้ ซื้อมาเมื่อวาน วันก่อน กินด้วยกันไหมคะ มะม่วงวะมะม่วงสุกจ้า มะม่วงสุกจ้า อร่อยอร่อยนะคะ อือหือ กินหมดนี้ก็จะปิดไลฟ์ละ กินด้วยไหม อืม กินมะม่วง มะม่วงสุกจ้า ข้าวกับมะม่วงจ้า ไปแล้ว อร่อย ไม่รู้จะพูดยังไง อร่อยมาก มากมาก คำสุดท้าย อืม อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย